ขอบคุณครับ หืม คนที่ไหนครับ คนที่ไหนนี่ภาคกลาง อ๋อภาคกลาง โอเค โทษทีครับ แหม ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับรางวัลทุกชิ้นเลยนะ น่ารักมากเลยวันนี้ ขอบคุณครับ ภาคใต้ เอาภาคใต้ งวดหน้าผมเอาเพลงภาคใต้มาฝากด้วยดีไหมฮะ ขอบคุณครับ ขออนุญาตรับรางวัลสักครู่นะครับ หรือจะให้ร้องเพลงไปด้วยดี นะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อันหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณแม่ ขอบคุณนะครับ สงขลา ขอบคุณครับ มาไกลเลย มาคนเดียวเหรอฮะ โอ้เดินทางกลับปลอดภัยนะครับคุณแม่ขอบคุณมากๆ น่ารักมาก ขอบคุณครับ อันนี้ยังไงฮะ ขอบคุณครับ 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 คุณแม่ อ๋อคุณแม่ เดี๋ยวผมลงไปหา คุณแม่ไม่ไหวไหมอ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดินดีๆคุณแม่ ขอบคุณครับ น่ารักมากวันนี้ นะฮะ มีขนมมาฝากด้วยใช่ไหม ขนมใช่ไหมฮะ ขอบคุณมากครับ กินด้วยกันไหมฮะ แกะกินเลยตอนนี้แหละ ฮะ หิวเหรอฮะ หิวครับ <laughs> หยอกเล่น ว่าไงครับคุณแม่นี่ จดหมายรัก จดหมายรักด้วย คุณแม่สารภาพรักกันตอนนี้เหรอ อ๋อไม่ใช่ เอฟ ซี ใหม่ คุณแม่คนใหม่ คุณแม่ชื่ออะไรนะ แม่นก แม่นกอยู่ อยู่ อยู่ที่ไหนครับ อยู่ราชเทวี แล้วจะกลับเลยไหมครับ ยังไม่กลับ ผมยังไม่กลับ ไม่ยังไม่กลับ ถ้าผมกลับล่ะฮะ ก็กลับเหมือนกัน โอเค ผมถามทำไมเนี่ย <laughs> ขอบคุณมากครับ เกลียดห้องเบอร์ห้า โอ้ พอแฟนแต่งงาน <laughs> ฉันเลยอกหัก หนีความช้ำหนัก มาพักอยู่ลพบุรี โรงแรมชั้นสอง เข้า จองที่ห้องเบอร์สี่ หลับตานอนทอดทอนหรือดี นอนที่นี่สองคืนแล้วเรา ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปร้องให้ฟังที่ราชเทวีนะ อ่ะมาสนุกกันต่อดีกว่านะครับ มา